นั่งประจำที่สักนิดนึงนะครับ เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการของงานในวันนี้แล้วนะครับ จะเริ่มด้วยการกล่าวต้อนรับนะครับ และเป็นการกล่าวเปิดของท่านกงสุลใหญ่นะครับผมในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณสุจิตราปาลีวงศ์นะครับ ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับ ได้กรุณาขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านที่มาในงาน Thailand Day นะคะ ขอตะเภาพง ค่ะ การจัดงาน Thailand Day ซึ่งท่านกงสุลใหญ่แห่งรัฐนิวยอร์กเป็นผู้จัด ในงานเทศกาลวันสงกรานต์เพื่อให้เยาวชนไทยที่เกิดและเติบโตในต่างแดน และเป็นการสืบสายประเพณี และการอนุรักษ์ความเป็นไทยร่วมกับศูนย์วัฒนธรรมไทย ซึ่งมีกิจกรรม นะคะสรงน้ำพระ เคารพ ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะและมีการเล่นนาฏศิลป์การละเล่นไทย และที่สำคัญก็คือภาษาไทยเพราะเราส่งเสริมเผยแพร่ ศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่มีความภูมิใจ ในความเป็นคนไทยที่มีคุณค่าของเด็ก ของเราค่ะ นะคะลูกหลานเราค่ะนะคะขอขอบคุณทางสถานกงสุลใหญ่และหน่วยงานทุกท่าน ที่มาวันนี้ให้ความ ร่มรื่นและมีความสุขแก่ชาวไทยในรัฐนิวยอร์กนะคะโดยเฉพาะเด็ก มีสีสัน และมีความรัก ความเป็นไทยนะคะ ทำให้ดิฉันภูมิใจ ของเด็กลูกหลานของเราซึ่งศูนย์วัฒนธรรมไทยเปิดเกิดและเติบโตที่รัฐนิวยอร์กเป็นเวลา สามสิบสี่ ปีนะคะดิฉันเป็นหนึ่งผู้ก่อตั้งนะคะพูดแล้ว จิตใจมันรู้สึกมีความสุขมากนะคะเพราะวันนี้เป็นวันดีนะคะที่ ที่เป็นปีแรกที่จัดงานสงกรานต์ขึ้นนะคะและได้รับการ จัดขึ้น ในทะเบียนมรดกโลกนะคะของ ยูนิเซฟนะคะและอขอโทษค่ะไม่ not ยูนิเซฟ ยูเนสโกนะคะ หรือประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ จับต้องไม่ได้นะคะเหมือนงานที่ส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์ของประชาชนและประเทศประเพณีไทยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่มาในงานนี้ค่ะ เดียนขอโทษด้วยนะคะ มันตื้นตันใจเสียงก็เลยไม่สดใสเหมือนทุกครั้งค่ะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุจิตาปาลีวงศ์นะครับท่านประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนครนิวยอร์กนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะมีความปิติยินดีเช่นเดียวกันนะคะมีนอกจากนั้นเราก็จะมีความสนุกสนานเตรียมพร้อมไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับในโอกาสถัดไปครับผมขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่นะครับท่านสมใจตะเภาพงศ์นะครับกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กให้กรุให้เกียรติกรุณากล่าวเปิดงาน
ซาบซึ้งใช่ค่ะ
Thailand Day อย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่ไม่เอาแล้วเพราะรู้สึกจะซ้ำ <laughs> ต้องพูดสดแล้วค่ะเพราะว่า ภาพที่เห็นทำให้ไม่ต้องอ่านโพยละ ต้องพูดสดเองพูดจากใจ งานวันนี้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีคือ เป็นงานแรกที่ดิฉันได้จัดร่วมกับ คนไทย ทั้งรัฐนิวยอร์กและไม่ใช่รัฐนิวยอร์กอย่างเดียวในรัฐเขตอาณาที่ดิฉันดูแลสิบเขตซึ่งทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจไม่มาแต่ก็ส่งเรียงความส่งภาพวาดส่งกำลังใจมาให้ทางสถานกงสุลใหญ่ซึ่งสิบเขตที่ดิฉันดูแลเนี่ยทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐทั้งหมดนะคะซึ่งก็ต้องเอ่อ ขอบพระคุณท่าน ด้วยค่ะที่โรงเรียนของที่วัดบอสตันพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็มาด้วยท่านเป็นท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านก็เดินทางมาเองจากบอสตันนะคะแล้วก็ ทางโอไฮโอตอนแรกก็บอกอยากจะมานะคะวันนี้เป็นวันที่ อย่างที่ป้าจิตว่าคือมันมันพูดไม่ออกมันจุก นะคะแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันคาดหวัง สิ่งที่ดิฉันพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าวันนี้คือวันประเทศไทย Thailand Day จะจัดเทศกาลไหนก็ได้ เป็นการจัดวันประเทศไทยในต่างแดนนะคะซึ่งขอให้เรามีความภูมิใจ ในความเป็นไทย ความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราเนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้มีงานเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้นะคะเราแสดงให้ต่างชาติเห็นถึงความเข้มแข็ง สามัคคีของเราแต่สิ่งเหล่านี้จะสืบทอดต่อไปไม่ได้ถ้า เราไม่ส่งต่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ต้องสืบทอดต่อไป ไม่ใช่แค่การแสดง แต่ต้องเป็นการสืบทอดทางความคิดที่จะแสดงสะท้อนออกมาให้เห็นว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรม มีเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ มีภาษาไทยเป็นของตัวเองนะคะ มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง การแต่งกาย ถ้าเห็นดิฉันวันหยุดก็คงไม่ได้ชุดนี้ รองเท้าผ้าใบตลอดเวลา แต่ว่าดิฉันต้องการสะท้อนความเป็นไทยออกมา ให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ใช่อยู่ที่การแต่งกาย มันไม่ได้อยู่ที่การแสดง มันอยู่ที่จิตใจของเรานะคะ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรงการร่วมแรงร่วมใจจากทีมประเทศไทย ทีมประเทศไทยคือใคร ก็คือหน่วยงานภาครัฐ มีสำนักงานพาณิชย์ มีเอ่อ บี โอ ไอ มีททท นะคะ ที่ช่วยกัน มีสำนักงานผู้ช่วยทูตที่ปรึกษาทางทหารก็มาด้วยในวันนี้นะคะ เราร่วมแรงแล้วก็ยังมีธนาคารแห่งประเทศไทยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวกำลังธนาคารกรุงเทพกำลังจะมา ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการรวมทั้งหมดของทีมประเทศไทย แต่เราอยู่ด้วยไม่ได้ถ้าเราไม่มี Thailand Plus Thailand Plus คือคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะดิฉันอยากให้ทุกคนฟังนะคะ ช่วยเงียบ แล้วก็ฟังว่าดิฉันกำลังพูดถึงเรื่อง Thailand Plus ทีมประเทศไทยจะไม่เกิดถ้าไม่มีพวกท่านนะคะฉันขอเสียงปรบมือให้ Thailand Plus ดังๆค่ะ น้องๆช่วยกันปรบมือดังๆให้ Thailand Plus นะคะ สิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จะสืบเนื่องต่อไปนะคะ อยากให้มีวันนี้ในอีกต่อไปข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้า ก็ขอให้มีวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้ไม่มีอะไรเลยคือ เราอยากให้คนไทยมารวมตัวกัน ให้ทุกสมาคมมารวมตัวกัน ดิฉันบอกเลยอาหารใครจะเอามา ต้องขอบคุณทางพี่เล็กทางทางหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็พยายามช่วยกันส่งอาหารของอะไรมาต่างๆ พี่เล็กภรรยาคุณหมอผู้ชงนะคะ แล้วก็มีทางหลายๆท่านที่ดิฉันจำชื่ออาจจะจำชื่อไม่ได้แต่ฉันจำหน้าได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเอากลับบ้านไปจะไปเขียนว่าชื่ออะไร เพราะว่าถ่ายรูปหลายคนป้าจีดหรือใครต่อไปที่สนับสนุนมานะคะ แล้วก็ยังมีของทีมประเทศไทยก็ส่งของที่ระลึกมาให้เป็นจับฉลากในวันนี้มาให้แบบให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่มิเชลด้วยนะคะ พี่มิเชลก็ตรงมาจากบอสตันเลยนะคะ โทรไปกลิ้งเดียวก็มาเลยจากบอสตันให้ให้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณจากคณะยุวทูตวัฒนธรรมจากเชียงใหม่นะคะ บินตรงจากเชียงใหม่มาแล้วดิฉันก็บอกว่าขอมาวันนี้ให้หน่อยนะคะเขาก็มาให้เลยนะคะ ซึ่งซึ่งน่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทางเชียงใหม่ก็ต้องขอบคุณวัดวชิรธรรมด้วยนะคะ ขอบคุณอาจจะไม่หมดมีวัดวชิรธรรม วัดเอ่อ เอ่อศูนย์วัฒนธรรม สมาคมคนไทยทุกคนนะคะ นับนับวัดนวมินทร์ด้วยนะคะวัดนวมินทร์ด้วยก็คือทุกวัดนวมินทร์รา ราชุทิศที่บอสตันนะคะ ก็จะมีครบทุกหน่วยงานก็ ก็ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวอยากให้อยู่จนถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะอย่ากลับ อยู่ด้วยกันนะคะ ทั้งวันนี่จะสนุกสนานมาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ช่วยดู ดิฉันมีคำพูดคำหนึ่งจากมารดาของเด็กที่ส่ง เรียงความมาให้ เขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าลูกเขาจะชนะ แต่เขาดีใจมากที่เห็นลายมือลูกเป็นภาษาไทย เขาพูดคำเดียว นะคะ เขาบอกเขาอยากเห็นลายมือลูกภาษาไทย ขนลุกเลยแบบเขาอยากเห็นลายมือลูกเขาภาษาไทยลูกเขานั่งเขียนเมื่อวันอาทิตย์ก่อนเราจะปิดหนึ่งวันเนี่ย แล้วคุณแม่ก็มาที่บ้านดิฉันมาส่งให้ by hand วันอาทิตย์ที่แล้วก่อนเราจะปิดวันที่สามสิบเอ็ด นะคะ ก็ส่ง by hand แล้วเขียนมาสี่หน้า มันเกินก็เลยต้องหลุดไป แต่ว่าดิฉันเก็บของทุกคนไว้หมด และดิฉันอ่านของทุกคนหมดเลย แต่ไม่ได้เป็นกรรมการต้องขอบคุณกรรมการด้วยนะคะ กรรมการก็จากทีมประเทศไทยก็ช่วยกันตรวจนะคะ ภาพวาดก็สวยมากนะคะ ถ้าดูเดี๋ยวเราจะปีนี้เราจะอาจจะเอารูปภาพของเด็กเนี่ยไปทำ ประโยชน์บางอย่าง เพื่อจะเผยแพร่ให้อีกนะคะ แล้วก็เรียงความด้วยนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่แม่คนหนึ่งพูดให้ดิฉันฟังว่าแค่เห็นลายมือลูกก็ดีใจแล้ว แค่นั้นเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณท่าน